ใบงานที่ 13 เรื่องของโมลาริตีและก็โมแลลริตี โมลาริตีเป็นหน่วยความเข้มข้นในการเตรียมสารละลายในหน่วย โมลต่อ ลิตร นะครับ ความเข้มข้นของตัวถูกละลายนะฮะจะอยู่ในรูปของหน่วยโมล ส่วน สารละลายจะอยู่ในสาร ละลายที่มีปริมาตร 1 ลิตรหรือ 1 dm กำลัง 3 เท่านั้น นะครับ และอีกหน่วยหนึ่งคือหน่วยโมลาริตี โมลาริตีคือหน่วย โมล ต่อกิโลกรัม นะครับ โมล ก็คือ โมลของสาร ตัวทำละลายตัวถูกละลาย ส่วน ต่อกิโลกรัมหมายถึง ปริมาตรของตัวทำละลายนี่คือปริมาตรของตัว ทำละลายนะครับ จะมีค่าก็คือ 1 กิโลกรัม นะครับ ตัวนี้ นะซึ่ง 2 หน่วยนี้จะเป็นที่นิยมในการคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลาย โดยเฉพาะหน่วยของโมลาริตี นะครับ นะโอเค หลักสำคัญของการ คำนวณก็คือเราต้อง ทำตัว ถูกละลายให้มีหน่วยเป็น โมล นะครับ แล้วก็ ต้องมีปริมาตรหรือน้ำหนัก เป็น 1 ลิตรหรือ 1 กิโลเท่านั้น นะครับ ดูจาก โจทย์กันเลยนะครับ จากโจทย์เขาบอกว่าสารละลายแอมโมเนีย 4 โมลในสารละลาย 2 ลิตร จงหาความเข้มข้นในหน่วย โมลต่อลิตรนะครับ ตอนนี้เขาให้ สารละลายมาแล้ว นะครับ สารละลายมีค่าอยู่ที่ 2 ลิตร แต่มีตัวถูกละลายคือแอมโมเนียอยู่ 4 โมล ตอนนี้เขาให้ตัวถูกละลายอยู่ในหน่วยของโมลแล้ว ก็เลยไม่มีปัญหา แต่ถ้าเขาไม่ให้มาเป็นหน่วยของโมล เราก็อาจจะใช้สูตรในการคำนวณหายกตัวอย่างเช่น โมลเท่ากับ G ส่วน M เท่ากับ V ส่วน 22.4 เท่ากับ N ส่วนด้วย 6.02 คูณ 10กำลัง 23 เพื่อที่เราจะหาโมล แต่ตอนนี้เราได้สารอยู่ในหน่วยโมลแล้วนะครับ เราก็มาเปรียบเทียบ วิธีการแรกหาวิธีการเปรียบเทียบให้ก่อนเนาะ ก็คือ เราต้องเปรียบเทียบให้สารละลายนี้อยู่ในสารละลาย 1 ลิตร ตอนนี้สารละลายมันอยู่ในสารละลาย 2 ลิตร นะครับ เราก็จัดการ ลองเปรียบเทียบโดยการเทียบปฏิกิริยาบอกว่า สารละลาย 2 ลิตร มี แอมโมเนียอยู่ 4 โมล ถ้า สารละลาย 1 dm กำลัง 3 อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการ จะมี เราก็ใช้วิธีการเทียบปฏิกิริยาคือเอาตัวนี้เอา 1 ลิตรไปคูณอะไรครับ 1 dm กำลัง 3 คูณด้วย 4 โมล แล้วก็อะไรครับ หารด้วยอะไร หารด้วย 2 dm กำลัง 3 หน่วย dm ก็ตัดออกไป หน่วยคือ โมล 1 คูณ 4 นะครับ 1 คูณ 4 ก็ได้ 4 หาร 2 ก็เหลือ 2 หน่วยคือโมล แสดงว่าสารละลายนี้มีความข้นคือ อะไรครับ 2 โมลต่อ 1 ลิตรนั่นเอง นะครับ อันนี้คือ ความเข้มข้นในหน่วยโมลต่อลิตร นะครับ ส่วนอีกข้อนะครับก็ให้นักเรียนลองทำเอง แต่ข้อสังเกตข้อนี้สารละลายจะอยู่ในรูปของ ปริมาตร 200 ลูกบาศก์เซนติเมตร นักเรียนก็ต้องแปลงตัวนี้ให้กลายเป็นหน่วย dm กำลัง 3 ก่อน ก็คืออะไรครับ 2 1,000 cm กำลัง 3 จะเท่ากับ 1 dm กำลัง 3 นะครับเราก็แปลงตรงนี้ก่อนให้เป็น dm กำลัง 3 ก็จะเท่ากับ 0.2 นะครับหลังจากนั้นก็หาวิธีการ ตามที่สอน ข้อที่ 2 ก็เหมือนกันนะครับ ให้สารละลายกับตัวทำลายมาแล้ว นะฮะก็หาให้อยู่ในรูปหน่วยโมลต่อ ลิตรทั้ง 3 ข้อ นะครับ ส่วนอีกข้อ 1 ข้อ 4 จะพูดถึงในหน่วยโมลต่อกิโลกรัม ก็คือโมลาริตี้เหมือนเดิม นะครับจากโจทย์ สารละลายให้ตัวทำละลายมาแล้วคือกรดไนตริกเข้มข้น 4 โมล ในตัว ทำละลาย 2 กิโลกรัมเห็นไหมครับเขาจะให้ตัวทำละลายมาก็คือน้ำ แล้วให้หาสารที่อยู่ในรูปโมลต่อกิโลกรัมหรืออะไรครับ โมแลลริตี้ นะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเทียบตัวทำละลายให้อยู่ในรูป 1 กิโลก่อนให้ได้นะครับ ก็แสดงวิธีทำโดยการนะครับ น้ำ 2 กิโลกรัม มี HNO3 ก็คือไนตริกอยู่ 4 โมล ถ้าน้ำ 1 กิโลกรัม มี เหมือนเดิมครับ เอา 1 กิโล คูณด้วย 4 โมล แล้วก็หารด้วย 2 กิโล คำตอบที่ได้ก็ตัดหน่วยกิโลออกไป 4 หาร 2 เหลือ 2 คำตอบก็คือสารละลายนี้มีความข้น 2 โมลต่อกิโลกรัม เป็นคำตอบที่ได้ในหน่วยโมแลลริตี อีกข้อหนึ่งก็เหมือนกัน แต่ดูตัวทำละลาย จะอยู่ในรูปของกรัมให้แปลงก่อนนะครับ โดยเปรียบเทียบว่า 1,000 กรัมเท่ากับ 1 กิโลกรัม แล้วค่อยไปเปรียบเทียบหาหน่วยโมลต่อกิโลกรัมนะครับ ฝากทุกคนศึกษาแล้วก็ทำแบบฝึกหัดให้เรียบร้อยครับ